วัดมณีวนารามคุณผู้ชมคะ แน่นอนแหละว่ามาวัดนี้เนี่ยคือเราจะมาไหว้พระแก้วโกเมนแต่ทีนี้เนี่ยเดินเข้ามาจะงงๆนิดนึงว่า พระแก้วโกเมนเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่ไหน หาช่วยกันค่ะคุณผู้ชม ก็ไม่น่าจะใช่ เจอแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ โชคดีมากๆของเราก็คือว่า พระแก้วโกเมนได้ถูกอัญเชิญลงมาประดิษฐานไว้ที่ศาลาชั่วคราวแต่ด้วยเหตุผลอันใดนี่เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ อ๋อ ทางโน้นค่ะคุณผู้ชมคะ เป็นการก่อสร้างโบสถ์น่าจะเป็นโบสถ์ที่ไว้ประดิษฐานพระแก้วโกเมน ที่ อาจจะยังรอการสร้างอยู่งั้นเดี๋ยวเราไปไหว้ที่ศาลาชั่วคราวนะคะคุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมคะคือเดินเข้ามาตั้งใจจะมาไหว้พระแก้วโกเมนเจ้าแต่ว่าบังเอิญว่า โชคดีมากๆคือพระราชธีราจารย์เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีท่านนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวคงจะขอเข้าไปคุยก่อนสักนิดหนึ่งนะคะ หลวงพ่อสักนิดหนึ่งเจ้าค่ะ
เจริญพร
คือมาที่วัดมณีวนารามแห่งนี้หรือว่าวัดป่าไร่เนี่ยนะคะก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าความสำคัญของวัดนี้ยังไงเมื่อกี้ไปดูหอไตรที่วัดทุ่งศรีเมืองมาเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพรคือวัดมณีวนารามเนี่ยเป็นวัดที่มีความสำคัญของจังหวัดอุบลราชธานีวัดหนึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากในช่วงรัชกาลที่ 3ได้ส่งพระมหาเถระรูปหนึ่งคือพระอริยวงศาจารย์มาเป็นเจ้าคณะเมืองนี้เมื่อท่านมาอยู่ที่นี่ในฐานะท่านเป็นนักปกครองและก็เป็นพระที่มีบทบาททางด้านการศึกษาทั้งทางด้านปฏิบัติธรรมก็คือวิปัสสนากรรมฐานคุณพระอริยวงศาจารย์หรือว่าท่านเจ้าซุยเนี่ยท่านได้ไปสร้างหอไตรที่วัดทุ่งศรีเมืองเจริญพร
อ๋อ ที่ดิฉันไปดูมาเมื่อกี้คือท่านเจ้าคุณสร้างเจ้าค่ะ
เจริญพร เจริญพรท่านรูปนี้ล่ะเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญ อนุโมทนาขอบคุณที่มีโอกาสมาเยี่ยมอาตมาก็มีโอกาสมานั่งตรงนี้พอดี
เจ้าค่ะโชคดีมากๆขอบคุณด้วยเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะ
ขอขอบคุณนะ สาธุ
ถ้างั้นดิฉันขอตัวไปไหว้พระแก้วโกเมนนะคะ คุณผู้ชมคะเท่านี้อิ่มใจมากๆแล้วนะคะเพราะว่าได้มีโอกาสมาไหว้พระแก้วโกเมนแล้วก็ยังได้มากราบนมัสการพระอริยวงศาจารย์อีกด้วยนะคะจริงๆณวันที่มาถ่ายเนี่ยเป็นวันที่หอพระแก้วโกเมนกำลังสร้างอยู่นะคะดังนั้นแล้วเราก็เลยมาไหว้ที่ศาลาชั่วคราวแห่งนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวดิฉันจะไปร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างหอพระแก้วโกเมนแล้วก็ในวันที่คุณผู้ชมชมอยู่นี้อาจจะสร้างเสร็จแล้วหรืออาจจะยังสร้างอยู่ถ้ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้าสร้างเสร็จแล้วเราจะนำภาพมาให้ชมพร้อมกันนี้ด้วยในส่วนของหอพระแก้วโกเมนที่เสร็จแล้วนะคะ ลืมบอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัดแห่งนี้เนี่ยนอกจากจะชื่อเต็มๆว่าวัดมณีวนารามแล้วเนี่ยชื่อที่ชาวบ้านเขาเรียกกันทั่วไปนะคะก็คือวัดป่าน้อยเอาเป็นว่าจากป่าน้อยเราไปป่าใหญ่กันบ้างดีกว่าวัดป่าใหญ่นะคะเพื่อไปไหว้พระเจ้าใหญ่อินแปลงกันต่อค่ะ